พี่มิวครับเอาไวยพรCentralChidlom 50 ปีกันจ้า
จ้ะ
ก็ congratulation ครับผมก็เหมือน เปิดใหม่ grand มากๆ ทั้งแบบด้านนอกด้านในเลยครับผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยแวะเวียนกันมา ก็มีแบรนด์ beauty ต่างๆ แบรนด์แฟชั่นต่างๆ แบรนด์อาหารด้วยแบรนด์เสื้อผ้าก็แวะกันมาได้ครับผม
อ่
ถามเรื่องเราหน่อย
อนุโมทนาบุญด้วยเป็นยังไงบ้างกับการพอสึกแล้วได้ยุงมาเต็มตัวเลย
สาธุครับ <laughs> ก็หนักเหมือนกันแต่ยุงก็รู้งานนะ เพราะว่ายุงเว้นหน้าให้เลย
ยุงก็หลงงาน
อ๋อเว้น
เหมือน
เว้นหน้าไว้
ไว้ที่หน้าเหรอ
เว้นแค่หน้าให้แต่ทั้งตัวก็คือเป็น
ตัวคือไปเลย
ไปหมดเลยครับ
ตัวลาย
ยุงมันยังไงมันเป็นแบบผื่นเป็นตุ่มเป็นอะไรอย่างงี้หมดเลยเหรอ
ใช่คือเหมือนตอนที่อยู่วัดป่าครับผมคือผมมาแพ้ยุงอยู่แล้ว แต่ว่าก็รู้สึกว่าอ่ะก็กัดบ้างไม่กัดบ้างแต่
เออ
เออ
พอเหมือนวันสุดท้ายที่ก่อนจะกลับพอดีอะครับผมเหมือนตอนนั้นน่ะคือ overdose นะเพราะว่ากัดเยอะเกินแล้วมันก็เลยแบบเห่อขึ้นทั้งตัวเลย
ไม่พี่ถามดิว่าเราโดนกัดขนาดนั้นเลยหรือว่ามันแพ้มันจนลาม
คือเหมือนถ้าโดนกัดน่าจะประมาณแบบไม่เกิน20แล้วครับแต่ว่าพอมันแพ้มันก็เลยแบบเป็นจุดๆๆๆเต็มเลย
แต่ที่เราลงมันดูเป็นผื่นแบบ
น่ากลัว ใช่ผมยังกลัวตัวเองเลยตอนนั้น
เหรอแล้วไม่มีเอฟเฟกต์ยังไงบ้างพอโดนกัดแล้วมันต่อร่างกายเรา
คือ มันคันมากครับแล้วก็คุณหมอเขาห้ามเกาเพราะว่าเกาปุ๊บมันจะยิ่งกระจายผื่นมันจะยิ่งขึ้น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 เรื่อยๆเลย
แสดงว่าตอนนั้นยากันยุงหรืออะไรก็เอาไม่อยู่แล้ว
ผมไม่อยู่เลยครับใช้หมดเลยยากันยุงทั้งพ่นทั้งฉีดทั้งอะไรก็ไม่รู้จะกินแล้วอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
หรือว่า
ไม่ได
กิน้ไม่ได้
พี่มิวเชื่อว่าห้ามเป็นพระห้ามตียุงเพราะผิดศีลข้อ
ของเขา
ก็
ใช่ผิดข้อหนึ่งเลยแล้วคือตามพระก็คือความหนักของการแบบการฆ่ายุงกับการฆ่าวัวอะไรเหมือนกันเลยเท่ากันเลยครับคือห้ามเลยคือในใจก็แบบเหมือนได้แต่ภาวนาไงเจอจิ้งจกก็แบบโอ้ช่วยกินยุงให้หน่อยนะ
ข้อหนึ่ง ก็เท่ากันอ๋อ
อะไรนะ
ส่งเสริมก็บาปเหมือนกันนะ
เขาถึงขั้นอ้อนเขาอ้อนวอนนะ
ไม่คือ
วัฏจักรเหรอวัฏจักร
วัฏจักรวัฏจักร
เป็นวัฏจักรมันเป็นระบบ
วัฏจักรวัฏจักร
วงจรชีวิตเขา
นิเวศ เป็นระบบนิเวศ
ไม่ แต่ตั้งแต่เรียนมาไม่เคยเห็นจิ้งจกกินยุงนะ
เอาไม่กินเหรอ
ไม่กิน
เอาเหรอเอาแมงมุมก็ได้แมงมุม
แมงมุมกินยุง
อันนี้โอ้ช่วยชักยาเยอะๆหน่อยนะ
เออ
อะไรวะเนี่ย
แล้วเป็นไงบ้างมัน พอสึกมาปุ๊บงานเราก็พร้อมทำงานเลย
ก็พร้อมทำงานเลยครับผมแต่ผมไม่รู้จะพร้อมหรือเปล่า
แต่ก็โอเคนะเปลี่ยนอีกลุคหนึ่ง
เปลี่ยนเป็นลุคใหม่แต่คิ้วก็ขึ้นไม่ทันเลยนะ
เออ
ถ้าลบก็คือคิ้วแหว่งเหมือนกัน
สึกออกมาแล้วเป็นไงบ้างคะความรู้สึกตอนหลังตอนที่เราไปบวชกับตอนกลับมาทั้งโลกแล้วพี่มิว
คือผมรู้สึกว่าเวลาตัดผมไปอ่ะผมมันขึ้นปกติแต่คิ้วเวลาโกนไปอ่ะมันขึ้นไม่เหมือนเดิมไงก็ไม่รู้
เออ มันหายเหรอ
มันขึ้น
มันต้องเรียนใหม่
แค่ก้อนข้างหน้า
เหรอ
ไอ้ตรงปลายไม่มีอ่ะ
ชินกับหน้าตัวเองไหม
ไม่ค่อยชิน
เออ
อย่างเมื่อกี้ไปงานข้างบนมาครับของไมเออร์
เออ
ก็คือแบบก็มีกล้อง pan ตามเนอะแล้วก็ดูมอนิเตอร์หันไปเฮ้ยใครวะ
ทำไม
จำหน้าไม่ได้
จำตัวเองไม่ได้เหรอ
ใช่ปกติเวลาดูในงานอีเวนต์ผมยาวๆไอ้หัวลูกชิ้นนี่ใครวะเนี่ย
เออ
เออ
อ่า
แล้วตุงชอบไหมคะลุคนี้
บอกเท่ดี
อ่า
ผมก็บอกว่าอยาก
มันเท่เหมือนที่ฮ่องกงไหม เขาดึงหัวมาก่อนแล้วกัน เขาดูไฟเสร็จแล้วเขาดึงหัวมามึงไม่ดูเหรอ
ไปประมาณนี้จิ้นนะเนี่ย
ไม่กันเองไม่ได้นะคะ
เป็นยังไงบ้างทำเสร็จแล้วเรามาทางโลก
ครับผม
เป็นยังไงบ้างกับที่ฮ่องกง
ก็ดีครับก็ได้เลือกซื้ออาหารเองก็รู้สึกดีเหมือนกันเพราะอย่างตอนที่บวชก็ต้องรอญาติโยมมาครับบิณฑบาตอะไรอย่างนี้
เออ เออแล้ว
ก็ไปงานก็สนุกครับ
เวลาเราหวานๆเยอะๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆเขาไม่อีกับเราบ้างเหรอคะเขาไม่แบบ
ก็เนี่ยก็
หมั่นไส้เราอะไรอย่างเงี้ยพี่มิว
ผมไม่แน่ใจว่าดาวิกาตอนนี้บล็อกผมไปหรือยังนะไม่รู้
เออ
อ๋อ
หลังๆไม่ค่อยมากดไลค์แล้ว
ใช่ไหม
<laughs> อาจ
เขารู้สึก
จะรำคาญหมั่นไส้เรา
ขวางหูขวางตาอย่างนี้เหรอ
เออใช่ครับเป็นไปได้
แล้วเรารู้สึกไหมว่าเราก็หวานเกินจนแบบว่าเออสมควรจะต้องโดนอย่างนั้นแหละ
ก็ไม่นะก็มีแฟนคนเดียวก็อยากแสดงความรักเยอะ
อ่า
อย่างนี้คือต้องรอให้ผมยาวก่อนถึงจะแต่งงานหรือว่ายังไง
อุ้ย
ๆก็บอกจังหวะเหมาะก่อนแล้วกันครับผม
อีกนานไหมคะ
เพราะคนก็รอแล้วไง
ก็ ประมาณปี2 ปีแล้วกันขอเวลาเตรียมตัวก่อนแต่รู้สึกว่าผมทรงนี้ก็โอเคเหมือนกันสระผมแล้วมันแห้งไว
ไม่เกี่ยวกับผมไม่เกี่ยว เออ เออ
ไม่ต้องเสียค่าช่างผมเนาะ
เขาแซวมาเขาแซวเรื่องผมมา
ผมสึกออกมา ไปงานถ่ายแบบครับผมก็สเปรย์ผมสีทองเลย
เออ เออ
เสร็จปุ๊บเหมือนต้องไปงานต่อตอนเย็นอีกทีเนี้ยเหมือนใช้ cleansing อะเช็ดผมแล้วผมออกแต่ว่าสเปรย์มันติดหนังหัว ทีเนี้ยก็เลย
อ๋อ
หัวทองหัว
หัวทองก็เลยแวะไปที่ร้านสระผม
เออ
ทีเนี้ยก็ไปร้านสระผมแล้วก็ไม่รู้เนี่ยพี่โบนคนพาไป
เออ
ไปร้านสระผมคือผมคือสีไม่มีแล้วนะคือแค่หัวข้างในทองอ่ะ
เออ
สระมา600
โอ้โห
แล้วบอกพี่ผมมีผมให้สระขนาดนั้นหรอ ผมก็มีอยู่แค่เนี้ย
เรารวย รวยขนาดนี้
โอเค
แค้นใจจากผมแพง
เออแพงครับผม
ขอคือเรื่องนี้ได้เรื่องสระผมแพง600ร้องเรียนสคบ
มาระบายมาระบาย
อ่ะโอเคถ่ายรูปค่ะ
จ้า
คนละ5 นาทีค่ะ
Welcome to Star Society.